ครับ สวัสดีครับ ร้านเต่าหับนะครับ วันนี้ test แผ่นเกมส่งลูกค้าหนึ่งรายนะครับ สั่งเข้ามาสองเกมนะครับ เกมแรกลูกค้าสั่งเป็น Chocobo Racing เข้ามานะครับหนึ่งเกม แล้วก็ Harvest Moon นะครับ อีกหนึ่งเกมนะครับ เกมนี้นะครับขายดีมากเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ ขายดีมากนะครับ เกมนี้เนาะ โอเค ที่ร้านสกรีนแผ่นให้แบบนี้นะครับ อ่า สวยๆนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะเลือกแบบตัวเลือกใส่ซองมานะครับ หรือว่าลูกค้าจะเลือกแบบใส่กล่องมานะครับ ที่ร้านสกรีนแผ่นให้ทุกเกมนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูแบบใส่กล่อง อ่า นี้แบบใส่กล่องนะครับ ที่ร้านก็สกรีนแผ่นให้แบบนี้เหมือนกันนะครับ ทุกเกมในร้านเลยนะครับ ไม่ว่าเกมนั้นจะมีกี่แผ่นนะครับ ร้านสกรีนให้ทุกแผ่นนะครับ โอเค เดี๋ยว test Chocobo ให้ก่อนนะครับหน้า title อาจจะไม่ได้เปิดให้ดูนานนะครับ เพราะว่าบางทีกลัวติดลิขสิทธิ์เนาะ เดี๋ยวต้องมาถ่ายวิดีโอใหม่นะครับอ่า โอเคนะครับ เล่นได้เนาะอ่า โอเคนะครับ เข้าเล่นเกมได้ปกตินะครับ โอ้โดนจนได้นะครับ อุตส่าห์จะขึ้นที่หนึ่งแล้ว โอเคนะครับ เล่นได้ปกติเนาะ Chocobo Racing นะครับ test ให้แล้วนะฮะลูกค้าสบายใจได้นะครับ เดี๋ยว test Harvest Moon ให้ต่ออีกเกมนะครับ ที่ร้านสกรีนแผ่นให้แบบนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ แล้วก็มีปกหน้าปกหลังให้นะครับ นี่นะครับ ที่ร้านใช้แผ่นคุณภาพดีนะครับ ลูกค้าเก็บไว้เล่นได้นานเลยนะครับ แผ่นไม่ได้ไม่ได้เสียง่ายเนาะ โอเคนะครับ Harvest Moon นะครับ เดี๋ยวเทสให้ ถ้าหัวอ่านของเครื่องลูกค้าอยู่ในสภาพดีนะครับ เหมือนในเครื่องที่ร้านเทสแบบนี้นะครับ เข้าเล่นได้แน่นอนนะครับ เกมบางเกมอ่ะ เวลาหัวอ่านมันอ่านแท็กในแผ่นนะครับ มันจะแตกต่างกันออกไปเนาะ ผมเคยแจ้งไว้แล้วว่าบางเกมอ่านง่าย บางเกมอ่านยากนะครับ อย่าง Resident Evil ตัวเนี้ย Resident Evil Nemesis สาม เนี่ยครับ มันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะอ่านยากนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันจะเริ่มอ่านแท็กจากตัวนอกเข้าไปหาแท็กข้างในนะครับโอเคนะครับ Harvest Moon เข้าเล่นได้ปกติ Harvest Moon นี่เป็นเกมที่ขายดีมากจริงๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็ควรจะมี Memory Card นะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่เล่นนานนะครับ ก็ต้องใช้ระยะเวลานะฮะ ต้องมีเซฟเพื่อเล่นต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันเดียวเล่นไม่จบแน่นอนนะครับ เกมนี้ แต่ว่าเล่นสนุกมากนะครับ มีอะไรให้ทำเยอะ แนะนำเลยนะครับ เบาสมองด้วยนะครับ เกมนี้ไม่เครียดเนาะ <laughs> นี่นะครับ เล่นได้ปกตินะครับ แผ่นที่ร้านเทสให้ลูกค้าทุกเกม เล่นได้แน่นอนนะครับ ผมเทสให้จริงๆนะครับ ถ้าผมเทสแล้วผมเจอแผ่นเสียอย่างที่ผมเคยเจอที่แจ้งกับลูกค้าก่อนหน้านี้ไปนะครับ แผ่นคือแผ่นไม่ได้เสียนะครับ แต่ว่าแผ่นติดโปรเทคนะครับ แผ่นติดโปรเทคคือเอ่อป้องกันตัวชิปแปลงในเครื่องนะครับ ผมก็แจ้งลูกค้าก่อนนะครับ ว่าถ้าเป็นเอ่อชิปแปลงตัวใหม่ ลูกค้าเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นชิปแปลงตัวเก่า ลูกค้าเอาไปแล้วจะติดโปรเทคนะครับ ผมก็เลยขอเวลาไปลบโปรเทคออกก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าชิปในเครื่องของลูกค้าเป็นตัวใหม่หรือว่าตัวเก่านะครับ กลัวว่าเอาไปแล้วเล่นไม่ได้นะครับเนาะ ผมก็เลยเอางี้ดีกว่าว่าแก้ให้นะครับ อย่างเครื่องตัวนี้ที่ที่ผมเทสให้ที่ร้านเป็นชิปตัวเก่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยืนพื้นด้วยการที่ว่าเป็นชิปตัวเก่าดีกว่า เพราะว่าถ้าเปิดเจอปุ๊บติดโปรเทคผมแก้ให้เลยนะครับ เพราะว่าเครื่องผมอาจจะเล่นได้แต่เครื่องลูกค้าเล่นไม่ได้ ผมก็เลยมองว่าเอาเครื่องนี้เป็นเป็นหลักดีกว่านะครับ เพื่อที่ว่าลูกค้าเอาไปแล้วเนี่ยคือเล่นได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเอาไปแล้วเล่นไม่ได้นะครับ เกิดจากแผ่นของทางร้าน ไม่ดีนะครับ ผมเคลมแล้วส่งให้ใหม่ ทุกเกมเลยนะครับ สบายใจได้ แต่ถ้าเกิดจากเครื่องของหัวอ่านลูกค้าประสิทธิภาพอาจจะลดลงหรือว่าอ่านเกมนั้นไม่ได้ทางนี้ก็คือ ขึ้นอยู่กับเครื่องของลูกค้าเองนะครับ ก็มีลูกค้าบางคนเคยซื้อไปแล้วนะครับ เขาก็เข้าใจนะครับว่าเกมบางเกมอย่างที่ผมแจ้งไปมันอ่านค่อนข้างจะอ่านยากเนาะ มันเกิดขึ้นจากเครื่องของลูกค้าเอง ลูกค้าเข้าใจได้นะครับ ไม่หักดาวร้านเลย ทางนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ที่เข้าใจร้านเนาะ คือผมก็พยายามอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจด้วยว่าเกมบางทีที่เล่นไม่ได้นี่อาจจะไม่ได้เกิดจากแผ่นของทางร้านไปนะครับ ขึ้นอยู่กับเครื่องของลูกค้าด้วยนะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ เข้าใจนะครับ ไม่หักดาวร้านเลย ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ที่เข้าใจเนาะ โอเค ก็อยากให้ลูกค้าคุยกับลูกค้าสบายใจนะครับ <coughs> ลูกค้าจะได้ เอ่อ รับฟัง ข้อมูลด้วยนะครับ ว่ามันเป็นอะไรยังไง ทำไมถึงเล่นไม่ได้นะครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยคือเล่นได้ปกติแน่นอนนะครับ ถ้าหัวอ่านอยู่ในสภาพดีนะครับ หรือว่าลูกค้าจะเอาไปเล่นกับเครื่อง Play สอง ก็ได้นะครับ เอาไปเล่นได้เหมือนกันนะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปเล่นกับเครื่อง Play สอง ลูกค้าแจ้งร้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวร้านจะเทสกับเครื่อง Play สอง ให้นะครับ แต่ปกติยืนพื้นร้านจะเทสให้กับเครื่อง Play หนึ่ง นะครับ เพราะว่ามันเป็นเกม Play หนึ่ง เนาะที่ร้านก็มีนะครับ เครื่อง Play สอง ตัวสลิมนะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปเล่นกับเครื่อง Play สอง แจ้งร้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเทสกับเครื่อง Play สอง ให้นะครับ เคยมีลูกค้า สั่งเข้ามานะครับ เขาแจ้งเข้ามาเลยว่าเขาเอาไปเล่นกับเครื่อง Play สอง ได้ไหมนะครับ เล่นได้นะครับ อย่างเครื่องของที่ร้านหัวอ่านก็เริ่มเริ่มเริ่มจะนั่นแล้วนะครับ แต่ก็ยังอ่านได้อยู่นะครับ หรือว่าลูกค้าจะเอาไปเล่นกับเครื่องสลิมของเครื่อง Play หนึ่ง ตัวนี้ก็เล่นได้นะครับ เล่นได้ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ Play หนึ่ง Play สอง นะครับ ที่ร้านเราต้องมีหลายเครื่องนะครับ มีหลายเครื่องมากเพื่อว่าเทสให้ลูกค้ามั่นใจนะครับ นี่ก็ช่างซ่อมอยู่ที่เคยแจ้งไปนะครับ เออแล้วก็โซนของเครื่อง พี หนึ่ง นะครับ ที่ผมแจ้งไว้ในคลิปแรกนะฮะว่า มันมีสามโซนนะครับ คือแผ่นของในร้านที่ที่ลงขายนะครับ มันจะเป็นโซนอเมริกาแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นเป็นบางเกมอย่างพวก เค เค เอ็น ดี นะครับ จะเป็นพวกโซนยุโรปนะฮะ คือร้านไม่ห่วงถ้าเกิดเครื่องของลูกค้าไม่ใช่เครื่องญี่ปุ่นนะมันเล่นได้มันเล่นได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเครื่องของลูกค้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะลูกค้าต้องเลือกเป็นตัวเลือก เอ็น ที เอส ซี เจ เข้ามานะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ อย่างเครื่องตัวนี้ที่ผมทำอยู่นะฮะว่ามันมันเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ อีกล้องจะมองเห็นไหมเนี่ย อ่ะให้ดูแบบกับหัว อ่าเห็นไหมครับข้างหลัง ข้างหลังมันจะเขียน เอ็น ที เอส ซี เจ ฮะถ้านี้คือเครื่องญี่ปุ่นนะครับลูกค้าต้องเลือก เอ็น ที เอส ซี เจ เข้ามาเนาะ ขออภัยด้วยที่ให้ดูแบบขับหัวพอดี ขาตั้งกล้องมันแคบอะนะครับ อ่าที่ร้านก็มีเครื่องญี่ปุ่นเครื่องอเมริกาเครื่องยุโรปมีหมดเลยนะครับเทสให้ลูกค้าดู ถ้าลูกค้าเลือกแบบตัวเลือกแบบเครื่องญี่ปุ่นเข้ามานะครับร้านก็จะเทสแบบเครื่องญี่ปุ่นให้ลูกค้าดูว่าเอาไปเล่นกับเครื่องญี่ปุ่นได้จริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่า เครื่องญี่ปุ่นนี่คือเครื่องใช้ไฟหนึ่งร้อยสิบไม่ใช่นะครับบางร้านเนี่ยเขาก็เขาแปลงแผงไฟ อ่าผมให้ดูแผงไฟ บางร้านเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าแปลงแผงไฟตรงนี้มานะครับให้ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับลูกค้าอย่าเข้าใจผิดนะฮะเพราะว่าบางคนแบบ เครื่องผมใช้ไฟสองร้อยยี่สิบครับใช่ฮะเพราะต้นฉบับเขามาเดิมๆจากญี่ปุ่นเขาใช้ไฟหนึ่งร้อยสิบ แต่ว่าเขาแปลงแผงไฟตรงนี้ออกไปแล้วเอาสองร้อยยี่สิบมาใส่นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาใช้ไฟสองร้อยยี่สิบ เนาะ ชัวร์ที่สุดคือลูกค้าเปิดหน้า save นะครับอันนั้นจะชัวร์มากเพราะอย่างที่บางคนเปลี่ยน body มานะครับ สลับกันไปมามั่วไปหมด นะฮะอ่านี้ผมให้ดูก่อนนะฮะไอ้มูนเล่นได้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ดูยังไงเนาะ ผมแนะนำนะครับอย่างผมลงคลิปเนี่ยผมอยากให้ลูกค้าดูให้จบคลิปนะครับพยายามอย่าข้ามคลิปนะเพราะบางที บางทีผมอธิบายอะไรไปอาจจะลูกค้าอาจจะได้ข้อมูลไปด้วยนะครับ โอเคนะครับเขาเล่นได้ปกตินะครับเกมนี้ อ่านะครับ เล่นได้ นะครับ โอเค เดี๋ยวผม ปิดเกมนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมให้ดู ที่แจ้งไป ลูกค้าไม่ชัวร์นะครับ ลูกค้าทำตามผมเลยนะฮะ ถ้าบางทีลูกค้าทักมาถามแล้วไม่เข้าใจนะครับ ว่าเครื่องของลูกค้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับ ลูกค้าเปิดฝาเครื่องแล้วก็เปิดสวิตช์เครื่องนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าโลโก้อย่างนี้ปกติ แต่ว่ามันจะเข้าไปหน้า save นะครับ อ่า เห็นไหมครับ หน้า save ถ้าเกิดเป็นเขียนคำว่า Memory Card กับ ซี ดี Player เป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ คือไม่ใช่เครื่องญี่ปุ่นนะครับ ไม่ใช่เครื่องญี่ปุ่นเนาะ ลูกค้าเลือกตัวเลือกแบบ เอ็น ที เอส ซี ยู ซี เข้ามาแบบต้นฉบับได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูแบบ อีก เวอร์ชันหนึ่งคือเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับ ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ย้ายเครื่องนี้ออกก่อน จริงๆต้องใส่แผงไฟด้วยแหละ เพราะว่าไม่ได้ใส่แผงไฟไว้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวทำให้ดูเนาะ ว่ามันต่างกันยังไง นี่นะครับ อันนี้ผมให้ดูนะ เครื่องผมญี่ปุ่นที่แจ้งไปเมื่อกี้นี้ไม่มีแผงไฟเนาะ เดี๋ยวผมเอาแผงไฟสองร้อยยี่สิบใส่ให้ดูนะครับ แล้วก็จะเปิดหน้าเซฟให้ลูกค้าดู ลูกค้าจะได้เห็นนะ จริงๆเครื่องนี้ยังไม่ได้ทำนะ รอ ยังไม่มีเวลานะครับ ซ่อมเครื่องแต่ละเครื่องนี้ค่อนข้างจะใช้เวลาเนาะ ไม่อยากรีบด้วย อยากให้งานออกมาดีนะครับ ก็เลยช้าหน่อย อ่า โอเคนะครับ เครื่องนี้นี่ เดี๋ยวเกมลูกค้าออกก่อนนะครับ ในเครื่องด้วย เดี๋ยวลืมแผ่นไว้ในเครื่องอีก <laughs> เคยลืมไปแล้วนะครับ ครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นี้นะครับ พอดีตอนถ่ายวิดีโอให้ลูกค้ารายแรกนะครับ ตอนเทสแผ่นเกมนะครับ โทรศัพท์ตัดไปพอดีนะครับ ก็เลยออกไปส่งของให้ลูกค้าก่อนนะครับ แล้วก็มาทำคลิป ต่อนะครับ ว่าเครื่องญี่ปุ่น ดูยังไงนะครับ เผื่อลูกค้าไม่ทราบหรือว่าไม่แน่ใจนะครับ ว่าเครื่องของลูกค้าที่มีอยู่นะครับ เป็นเครื่องอะไรเนาะ ก็จะได้ ตัดสินใจถูกนะครับ ว่าต้องเลือกตัวเลือกแบบไหนตอนสั่งสินค้าเข้ามานะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลย อันดับแรกไม่มีอะไรมากเลยครับ เปิดเครื่อง แต่ลูกค้าไม่ต้องใส่แผ่นเข้าไปแบบนี้นะครับ คือเข้าหน้าเซฟนั่นแหละนะครับ โอเค หน้าเซฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากเมื่อกี้นี้ข้างบนเขียนเป็น Memory Card นะครับ เป็นภาษาอังกฤษเลย แล้วก็ข้างล่างเป็น ซี ดี Player นะครับ ตอนนี้ข้างบนก็จะเป็น ภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับ ทั้งสองบรรทัดเลยนะครับ อันนี้คือฟันธงได้เลยนะครับ ว่าเป็นเครื่องญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ โอเค แล้วทำไมต้อง เลือกแผ่นที่ไปเล่นกับเครื่องญี่ปุ่นนะครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งไปแล้วว่า ถ้าลูกค้าเอาตัวเลือกแผ่นอเมริกานะครับ เอ็น ที เอส ซี ยู ซี ไปเล่นกับเครื่องญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ เล่นไม่ได้แน่นอนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เล่นไม่ได้นะครับ เนาะ โอเค เดี๋ยวเทสให้ดูนะครับ ตัวนี้ เป็น Resident Evil สาม นะครับ นี่ เอ็น ที เอส ซี ยู ซี เลยนะครับ แผ่นอเมริกานะครับ เปิดเล่นกับเครื่องญี่ปุ่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะว่าร้านโกหกหรือเปล่านะครับ นี่ นะครับ อ่า เห็นไหมครับ กลับมาหน้านี้ นี่คืออาการ เอาแผ่นอเมริกามาเล่นกับเครื่องญี่ปุ่นนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าเครื่องนี้นะครับ แปลงเล่น Copy มาแล้วนะครับ แปลงเล่น Copy มาแล้วนะครับ โอเค เพราะว่าตัวนี้คือแผ่น write นะครับ แน่นอนนี่เห็นไหม ไม่ใช่แผ่นแท้นะ แล้วจริงหรือเปล่าว่าแปลงเล่น Copy มาแล้วต้องเล่นแผ่น Copy ได้นะครับ เครื่องนี้แปลง Copy มาจริงหรือเปล่า นี่นี่ครับ แผ่น write เลยเหมือนกันนะครับ นี่แต่เป็นเกมทามายาซึ่งเป็นโซนญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวมาเปิดให้ดู มันจะต้องเล่นได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นโซนญี่ปุ่นเนาะ โอเค ผมว่าไม่มีร้านไหนมาทำแบบนี้ให้ลูกค้าดูหรอกเนาะ เพราะว่า มันอาจจะสับสนด้วยนะครับ อ่า เห็นไหม เห็นไหมครับ เข้าได้ปกตินะครับ นี่คือเกมโซนญี่ปุ่น แต่ถ้าถามว่า เกิดลูกค้าอยากเอา Resident Evil สาม ตัวนี้นะครับ มาเล่นกับเครื่องญี่ปุ่นได้ไหม ได้นะครับ ลูกค้าก็เลือกตัวเลือก เอ็น ที เอส ซี เจ เข้ามานะครับ ร้านก็จะแปลงไฟล์ให้ไปเล่นกับเครื่องญี่ปุ่นได้ปกติเลยนะครับ อ่า โอเค นะครับ เล่นได้ อย่างนี้ เห็นไหมครับ
ゲームスタート。
โอเค ถ้าลูกค้าสังเกตนะครับ ในเวอร์ชั่นของอเมริกานะครับ เขาจะใช้เป็น Resident Evil สาม Nemesis แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งของญี่ปุ่นเขาจะใช้เป็น Biohazard สาม อ่า นะครับ จริงๆเขาแยกฝั่งไว้แล้วนะครับ เขาแยกฝั่งไว้แล้ว แต่ว่าบางคนลูกค้าเอาไปเล่นอาจจะไม่ชอบภาษาญี่ปุ่นนะครับ คืออ่านอาจจะอ่านภาษาอังกฤษง่ายกว่านะครับ ลูกค้าก็เลือกตัวนี้เข้ามานะครับ แล้วก็กดเลือกตัวเลือกเป็น เอ็น ที เอส ซี เจ เข้ามาเลยนะครับ ร้านก็จะแปลงแปลงไฟล์ก่อนที่จะ write แผ่นแบบนี้ลงไปนะครับเนาะลูกค้าก็จะเอาไปเปิดกับเครื่องญี่ปุ่นแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนเนาะก็เดี๋ยวจะทำคลิปแบบเต็มๆให้ลูกค้าเข้าใจอีกทีหนึ่งแล้วก็ลงคลิปใหม่ เป็นคลิปแยกต่างหากไปเลยนะครับ ก็โอเค ถือว่าครบถ้วนกระบวนการเนาะเบื้องต้นก่อน ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ร้านเต่าหับนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนเข้ามานะครับ ลูกค้าไม่แน่ใจลูกค้าไม่ทราบข้อมูลตรงไหนนะครับ ลูกค้าทักแชทเข้ามาคุยกับทางร้านได้เลยนะครับ ลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อหรือว่าลูกค้าทักมาคุยแล้วลูกค้าไปซื้อร้านอื่น ทางร้านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ยินดีให้ข้อมูลทุกท่านเสมอนะครับ ทักเข้ามาคุยกันนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนอะไรยังไงเนาะเพราะว่าบางทีผมก็กลัวว่าลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ กลัวว่าเอาไปจะเล่นไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่ผมลงคลิปวิดีโอไว้ในช่องเลยนะครับ ว่าแผ่นเกมทุกเกมนะครับ ที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะฮะผมเทสให้ทุกเกมเนาะแล้วก็มันก็เล่นได้ทุกเกมนะครับ ขอแค่ลูกค้าเลือกให้ตรงตัวเลือกกับเครื่องของลูกค้าที่มีอยู่นะครับ เล่นได้แน่นอน แล้วก็หัวอ่านของลูกค้าอยู่ในสภาพดีนะครับ ดีพอที่จะอ่านแผ่น write ได้นะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตัดคลิปนี้ไปต่อกับคลิปตอนแรกไว้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับเนาะที่อุดหนุนเข้ามานะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่เข้าใจร้านนะครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดไปบ้างยังไงก็ต้องขออภัยไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ